ชาวอุดรเป็นคนขยัน
เกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีที่เคารพกับผม ในนามของฝ่ายจัดการประชุมและผู้เข้าร่วมการประชุมสัมมนา ใครขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาเรื่อง จังหวัดอุดรธานีกับการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดประชุมในวันนี้มีด้วยกันสองประการ ประการแรก เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความตระหนักเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมให้แก่ภาคส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ สามารถปรับตัวให้มีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สอง เพื่อประชาสัมพันธ์และสื่อสารยุทธศาสตร์ และทิศทางการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของรัฐบาลและของจังหวัด ให้แก่ภาคส่วนต่างๆได้รับทราบและนำไปเป็นกรอบทิศทางในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาจะประกอบด้วยผู้แทนจากภาคส่วนต่างๆ ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำสมาชิกองค์กรภาคเอกชน ประชาสังคมและสื่อมวลชน รวม สองร้อยเจ็ดสิบ คน สำหรับรูปแบบการประชุมสัมมนาจะเน้นการจัดเวทีสัมมนา ในภาคเช้าเป็นการเสวนาในเรื่อง ผลกระทบและการปรับตัวเพื่อสร้างความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในระดับพื้นที่ โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ ท่าน ได้แก่ หนึ่ง ท่านพิษณุ จันทร์วิทัน เอกอัครราชทูตไทย ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สอง ดอกเตอร์อัดพิสารวานิช คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สาม ท่านสวัสดิ์ธีระรัตนนุกุลชัย ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี สี่ นางอัจฉพันธ์บุญเจริญ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี ผู้ดำเนินรายการนายพรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสวทขอนแก่น สำหรับในภาคบ่ายจะเป็นการเสวนาในเรื่อง การเตรียมความพร้อมของเมืองอุดรธานีสู่เมืองน่าอยู่ ศูนย์กลางอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่ท่านได้แก่ หนึ่ง นางพจนีขจรปรีดานนท์ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดอุดรธานี สอง นายธนดรพุทธลักษณ์พุทธลักษณ์ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานี และนักศึกษาปริญญาเอกสาขาพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาม นายสุรพลแจ่มวุฒิปีชา รองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี สี่ มิสเตอร์แอนดรูว์เฟลมิง ดำเนินรายการโดยคุณพรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสวทขอนแก่น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมข้าขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้กรุณาเปิดการประชุมสัมมนาและบรรยายพิเศษในเรื่อง นโยบายและยุทธศาสตร์จังหวัดอุดรธานีกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ท่านรองผู้การจังหวัด ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ผู้แทนภาคเอกชน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กับผมผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานี รู้สึกเป็นเกียรติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการประชุมสัมมนา การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี ในอีกสองปีข้างหน้า จริงๆแล้วสมาคมอาเซียนนั้นเริ่มตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ นับเนื่องถึงปีนี้เป็นระยะเวลา ห้าสิบหก ปี และอีกสองปีข้างหน้าการเข้าสู่ เอ อี ซี หรือ อาเซียน Economic Community นั้นจะครบ ห้าสิบแปด ปีพอดี เพราะฉะนั้นจะได้เห็นวิวัฒนาการของอาเซียน ซึ่งผู้ที่ริเริ่มในการก่อตั้งก็คือประเทศไทย และร่วมกับพันธมิตรอีก ห้า ประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งในยุคนั้นเป็นยุคที่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ที่มีการตั้งขึ้นมานั้นเนี่ยเป็นยุคที่กำลังมีการดำเนินการในเรื่องของสงครามเย็นนะครับ หลังจากที่ยุติสงครามเย็นหรือ Post Cold War อาเซียนก็มีความแข็งแกร่งขึ้นมา เช่นเช่นเดียวกันกับการก่อตั้งของกลุ่มประเทศในยุโรป ซึ่งพูดถึงเรื่องของ อี ยู หรือ European Union ซึ่ง อี ยู นี่เป็นกลุ่มประเทศแรกๆที่ได้เริ่มในเรื่องของการสร้างความมั่นคงหลังจากยุคสงครามเย็น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแนวคิดในเรื่องของการตั้งสมาคมอาเซียนหรืออาสาหรืออาเซียนในยุคแรก นั้นเริ่มมาจากแนวคิดในเรื่องของการเตรียมการฟื้นฟู เตรียมการสถาปนาความมั่นคง สถาปนาความแข็งแกร่งเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ซึ่งจะเห็นได้จากกรณีนี้นะครับทำให้กลุ่มประเทศเหล่านี้เริ่มมองเห็นถึงศักยภาพของแต่ละประเทศ ซึ่งไม่สามารถจะอยู่ได้อย่างลำพังด้วยตัวเอง จะต้องให้ความสำคัญกับกลุ่มประเทศเล็กๆ หรือกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา หรือกลุ่มประเทศที่ด้อยพัฒนา จะอาศัยแบบก่อนสงครามเย็น พูดถึงความเป็นมหาอำนาจ และประเทศมหาอำนาจเหล่านั้น ไปแย่งชิงทรัพยากรจากประเทศเล็กๆหรือประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศด้อยพัฒนาแต่เดิม ก็จะก่อให้เกิดความสับสนวุ่นวาย เกิดขึ้นเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของการทำเขตเศรษฐกิจเหล่านี้หรือเรื่องการรวมกลุ่มประเทศเหล่านี้ขึ้นมา ก็มีการพัฒนาการมาจาก เรื่องของความมั่นคง เรื่องของ การเมือง เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศแรกๆที่เริ่มดำเนินการคือกลุ่มประเทศยุโรป ซึ่งปัจจุบันยุโรปก็พัฒนาไปถึงการใช้เงินสกุลเดียวกัน ในขณะเดียวกันก็มองเห็นว่าการที่ประเทศยุโรปเหล่านี้เนี่ยจะอยู่ได้ หรือค้าขายได้ ก็จะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจ และสุดท้ายก็คือเรื่องสังคมวัฒนธรรม เมื่อดู แนวคิดในเรื่องของกลุ่มประเทศอาเซียน จะเห็นได้จากเราก็พยายาม ที่จะให้มีสามเสาหลัก ก็คือในเรื่องของความมั่นคงการปกครองการเมือง เสาที่สองคือเรื่องของเศรษฐกิจและเสาที่สามคือสังคมวัฒนธรรม แต่กลุ่มประเทศอาเซียนเหล่านี้ หลังจากยุคสงครามเย็น แตกต่างกับ อี ยู ตรงที่ว่าเราไม่ได้เริ่มมาจากการตั้งเสาแรกในเรื่องของการเมืองการบริหารการปกครอง แต่กลุ่มประเทศอาเซียนกลับเร่งรัดในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่เราเรียกกันว่า เอ อี ซี อีกสองเสาหลักคือการเมืองการปกครองและสังคมวัฒนธรรมนั้นจะตามมา เพราะฉะนั้นเมื่อมองเหล่านี้เราจะเห็นได้เราจะเห็นว่ากลุ่มประเทศอาเซียนที่รวมตัวกันสิบประเทศในปัจจุบัน มีความแตกต่าง ประเด็นแรกคือความแตกต่างในเรื่องการเมืองการปกครอง สิบประเทศนั้น มีการปกครองไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน ประเทศไทยเรานั้นใช้ระบบการปกครองประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มาเลเซีย คล้ายๆกัน แต่ว่ามาเลเซียเลือกกษัตริย์ จากมลรัฐต่างๆ อินโดนีเซียในระบบประธานาธิบดี ฟิลิปปินส์มาจากระบบประธานาธิบดี บรูไน เป็นระบบกษัตริย์ พม่า เริ่มเข้าสู่ระบบประชาธิปไตย กัมพูชา มีประชาธิปไตย ลาวเป็นสังคมนิยม เวียดนามเป็นสังคมนิยม นั่นคือความแตกต่างของสิบชาติ แต่ไม่ใช่ความแตกต่างที่มีปัญหา แต่เป็นความแตกต่างที่ท่านจะเห็นได้ว่าในยุคปัจจุบันแม้จะมีความแตกต่างในเรื่องการบริหารการจัดการปกครอง แต่ก็สามารถทำให้กลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยอยู่ด้วยกันได้ ในขณะเดียวกันเมื่อดูในเรื่องของสังคมวัฒนธรรม มีความหลากหลายในเรื่องเชื้อชาติ มีความเป็นมาที่แตกต่าง ดูเหมือนว่าที่ใกล้เคียงกันที่สุดก็มีไทยกับลาว เขมรมีความใกล้เคียงกัน แต่ถ้าพูดถึงมาเลเซียพูดถึงกลุ่มประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ มีความแตกต่างในเรื่องของสังคมวัฒนธรรม แต่ความหลากหลายความแตกต่างในเรื่องของ cultural เหล่านี้ กลับกลายเป็นจุดแข็ง ในเรื่องของการท่องเที่ยว เราอาจจะเห็นที่บาหลี ที่ อินโดนีเซีย คนของบาหลี เป็นคนส่วนหนึ่งของโลก ซึ่งยังดำรงรักษาวัฒนธรรม แม้กระทั่งการเดินที่ใช้ การ ศีรษะในการที่จะ นำเอาสิ่งของไปในที่ต่างๆกลายเป็นเสน่ห์ของกลุ่มอาเซียน
ชาวอุดรเป็นคนขยัน